โอ้ดูนี่สิครับคนเยอะมาก ด่านแรกเราจะต้องเล่น A E I O U หรือเปล่านะ เหมือนในซีรีส์ ดูนี่สิครับทำเหมือนมากๆเลยนะครับ มีกระปุกออมสินหมูด้วย ว้าว แมปกำลังจะเริ่มแล้วนะครับ ตื่นเต้นมากเลยโอ้ยดูนี่สิครับ โอ้มีผู้คุมมาด้วยโอ้ตื่นเต้น เราทุกคนกำลังจะเล่นเกมแล้ว อุ้ยดูนี่สิครับ เราได้เดินออกมา อุ้ยเหมือนด่านแรกจะเป็นเกม A E I O U นะครับ อุ้ยดูนี่สิครับ เรากำลังจะได้เล่นแล้ว รู้สึกตื่นเต้นมากเลย โอ้ดูนี่สิครับ เราต้องหยุดนะครับ เราต้องหยุดตอนเป็นสีแดงนะ นี่ครับ โอ้โหผมวิ่งแล้วนะครับ โชคดีที่ผมเคยเห็นผ่านตามาแต่ก่อนนะครับ ว่าในซีรีส์มันจะเป็นยังไงครับ โอ้ดูนี่สิ เราต้องวิ่งนะครับทุกคน แล้วเราก็ต้องมีสติมากเลยนะครับ ตอนมันเป็นสีแดงอะครับ โอ้ดูนี่ครับ เหมือนเราจะรอดแล้วนะ อุ้ยเรารอดแล้ว โอ้นะครับ แล้วเราก็ผ่านด่านแรกมาได้แล้วนะครับ ตื่นเต้นมากเลย อุ้ยเราต้องเอาใจช่วยเพื่อนนะ เพื่อนเราวิ่งมาแล้ว อุ้ยเพื่อนเรารอด เย้ ทุกคนรอด อุ้ยเมื่อมีคนตายเหมือนเงินรางวัลจะลงมาครับ ดูสิ เหมือนในซีรีส์เลย ว้าว สุดยอดมาก เหมือนเราจะได้พักนะครับทุกคน ดูนี่สิครับ ผมจะเลือกเตียงนี้แล้วกันนะครับ ผมจะพยายามไม่สุงสิงกับใครนะครับ แบบเป็นผู้เล่นคนเดียว เหมือนเราจะต้องเลือก ผมขอเลือกอันนี้แล้วกันนะครับ อุ้ย เราได้รูปล่ม เป็นอันที่ยากมากเลยนะครับ เหมือนเราจะต้องพยายามนะครับ โอเคครับ อุ้ยเราต้องใช้แบบไอ้นี่นะครับ ค่อยๆควบคุมเมาส์นะครับ ดูนี่สิ คือเราต้องควบคุมนะครับ เนี่ย มันยากเหมือนกันนะครับ ต้องใช้แบบความชำนาญนิดนึง โอ้อุ้ยมีคนโดนยิง ผมได้ยินเสียง อุ้ยผมตื่นเต้น ผมตื่นเต้นมาก หัวใจผมระทึก อุ้ยมันจะแตกอะครับ เหมือนเมื่อกี้ผมจะทำพลาดนะครับ ทุกคน เราจะรอดหรือเปล่า เอากำลังเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ โอ้ใกล้เสร็จแล้ว เหมือนเราจะต้องใจเย็นแล้วนะครับ มันจะเสร็จแล้ว เราจะรอดไหม อุ๊ย เรารอดด้วยครับ โอ้ ถึงเราจะได้รูปล่มแต่เรารอดครับอุ๊ยเหมือนจะมีคนตายนะครับ ทำให้เราเข้าใกล้เงินรางวัลนะ แต่ผมก็เสียใจนะครับที่มีคนตาย แต่เราก็เข้าใกล้เงินรางวัลนะครับ ดูสิ เมื่อก่อนตรงนี้เคยมีคนเยอะ แต่ตอนนี้มีไม่กี่คนเองครับ ผมว่าผมจะหาพันธมิตรสักคนนะครับ อุ๊ย อะไรอะครับ เกิดอะไรขึ้นหรอ มันมืดอะผมไม่รู้ มันคืออะไร คืออะไรหรอครับ เฮ้ย ผู้เล่นฆ่ากันเอง ไม่นะ เหมือนถ้าเราหลบอยู่ในนี้เราจะปลอดภัยนะครับ ทำไมล่ะครับ ทำไมเราต้องสู้กันด้วย เราทุกคนมาเล่นเกมเพื่ออยากชนะ เราไม่ควรทำอย่างนี้ เอ้ย มีคนเข้ามาแทงผม ผมต้องวิ่งหนี อย่าทำร้ายกันเลย เหมือนเวลาจะหมดนะครับ เหมือนเราจะต้องพยายามหนี ผมจะหนีแล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้ตาย เหมือนทุกคนจะพยายามแบบหลบมุมนะครับ อีก3 วิครับ อุ้ยมีคนตาย โอ้ไม่ก็มีคนตาย2คนนะครับ อุ้ยเราต้องช่วยกันกด อ๋อ เป็นเกมกดจังหวะนะครับ เราต้องห้ามพลาดครับ อุ้ยเราพลาดแล้ว อุ้ยเหมือนเราพลาดมันจะไอ้นี่ด้วยนะครับ อุ้ยผมต้องรีบช่วยเพื่อนแล้ว อุ้ยใจเย็นนะเพื่อน อุ้ยเราจะตกแล้ว อุ้ยดูนี่สิครับ มันยากมากเลยนะครับเนี่ย ไม่ใช่เล่นๆเลย เราต้องมีสติโอ้ย ผมทำพลาดอีกแล้ว เราต้องสู้ๆ อุ้ยผมกดพลาดอีกแล้ว มันเล็กมากเลยนะครับเนี่ย มันต้องใช้สมาธิมากๆเลย อุ้ยผมพลาดอีกแล้ว โอ้ย เหมือนทุกคนจะตั้งใจมากเลยนะครับ ผมจะขอใช้สมาธินิดนึงนะครับ อุ้ย โอ้ยผมพลาด เป็นการแข่งขันที่ยาวนานมากเลยครับ เหมือนทุกคนจะแบบตั้งใจเล่นมากเลย มีสติกัน โอ้ยผมพลาดอีกแล้ว ผมขอตั้งใจเล่นก่อนนะครับ เพื่อแบบจะทำให้ทีมชนะ ตอนนี้เหมือนสูสีมากเลย เพื่อนเราพยายามสู้ ผมก็พยายามนะครับ ทุกคนสู้ๆนะครับ เราแข่งกันมายาวนานมากเลย เหมือนฝั่งนั้นจะเก่งมากเลย เราต้องใช้สติกดให้ทันจังหวะนะครับ เราค่อยๆเล่นนะครับ อย่าเพิ่งใจร้อน เพราะด่านเนี้ยเราจะต้องตั้งใจ เพื่อไม่ให้กดพลาด เพราะว่าถ้าเรากดพลาดมันจะทำให้ทีมแพ้ได้นะครับ โอ้ยผมพลาดอีกแล้ว สู้ๆนะเพื่อน โอ้เหมือนเราจะแพ้ ไม่นะ